ทำให้เบาหวานหาย
ง่ายนิดเดียว
มดมา
ระวังเบาหวาน
มดไปแล้ว
เบาหวานหายแล้ว
โรงเรียนเบาหวานวิทยาที่อำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมามีกลไกที่น่าสนใจยังไงนะคะ จึงสามารถทำให้ผู้ป่วยเบาหวานหายขาดแล้วก็ไม่ต้องกินยาได้ถึง 31 คน ติดตามทั้งหมดจากรายงานค่ะ
ผมไม่ต้องกินยาแล้วครับ ความรู้ที่สำคัญที่ได้รับไปจากโรงเรียนเบาหวานก็คือ ลดแป้ง น้ำตาลนะครับ แล้วก็รวมถึงว่าอาหารที่ผลิตจากแป้งนะครับ
หันมาเน้นที่ตัวที่อาหารที่กินแล้วกลายเป็นน้ำตาลได้ง่ายคือคาร์โบไฮเดรตเนี่ยมันจะทำให้เบาหวานดีขึ้นเร็ว แล้วก็ ตัวชี้วัดอื่นๆก็ดีขึ้นทั้งด้านของสุขภาพโดยรวมผลการเจาะเลือด ที่แสดงถึงการอักเสบในร่างกายไขมันในเลือดมันดีขึ้น ไปในทิศทางเดียวกัน แล้วก็ที่สำคัญคือมันดีขึ้นจนถึงระดับที่หยุดยาได้ครับ
โรคเบาหวานถือเป็นเพชฌฆาตเงียบเมื่อมีผู้ป่วยมากถึง 4 ล้านคนเสียชีวิตในแต่ละปี ระยะแรกมักมีอาการเป็นลม สับสนง่ายเหมือนอาการโรคอื่นๆทั่วไป ส่วนใหญ่ผู้ป่วยมักมีอาการเมื่อโรคลุกลามทำให้การรักษาทำได้ยาก และมีค่าใช้จ่ายที่สูง อีกทั้งโรคเบาหวานจะนำไปสู่ภาวะแทรกซ้อนที่คาดเดาไม่ได้ เช่น ไตวาย ไขมันพอกตับ โรคหลอดเลือดหัวใจ ตาบอด และอาจจะลุกลามไปถึงขั้นตัดแขนตัดขา เรียกได้ว่าอันตรายถึงชีวิต ด้วยความตระหนักถึงอันตรายดังกล่าว ผมและผู้ร่วมงานจากสถาบันวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีแห่งสหรัฐอเมริกา จึงได้ค้นคว้าอย่างมุ่งมั่น เพื่อให้ได้ผลิตภัณฑ์ที่สามารถควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้อย่างรวดเร็ว ช่วยป้องกันภาวะแทรกซ้อนที่ร้ายแรง และปลอดภัยต่อสุขภาพของทุกคน หลังจาก 20 ปีแห่งการวิจัยและการทดลองทางคลินิกอย่างละเอียดถี่ถ้วน เรายินดีที่จะแนะนำนมธัญพืช Hevisure Gold ผลิตภัณฑ์นมเจรายแรกในมาเลเซีย ที่ประกอบไปด้วยโปรตีนจากพืช 100% ที่คัดมาจากเมล็ดพันธุ์หายาก และอุดมไปด้วยสารอาหาร 11 ชนิดนำเข้าจากสหรัฐอเมริกา ได้แก่ ถั่วดาวอินคา เมล็ดลูกซัด
ผมเชื่อมั่นอย่างยิ่งว่า
และอัลมอนด์ Hevisure Gold เป็นวิธีการรักษาที่ล้ำหน้า และช่วยลดน้ำตาลในเลือดให้อยู่ในระดับปลอดภัยต่ำกว่า 7 มิลลิโมลภายใน 4 สัปดาห์ และสามารถทดแทนมื้ออาหารที่มีโภชนาการ และช่วยป้องกันภาวะแทรกซ้อนที่เป็นอันตราย หลังจากใช้ Hevisure Gold เป็นเวลา 4 สัปดาห์ ร่างกายจะได้รับสารอาหารอย่างครบถ้วน ไม่อ่อนเพลีย ไม่ขาดสารอาหารอีกต่อไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งน้ำตาลในเลือดของผู้ป่วยจะลดลงถึงเกณฑ์ที่ปลอดภัย จึงหลีกเลี่ยงความเสี่ยงของภาวะแทรกซ้อนที่เป็นอันตราย เช่น ตาบอด เสี่ยงตัดแขนตัดขา ตับวาย
โดยไม่ต้องพึ่งพา
ไตวาย ยาตะวันตก และโดยไม่ต้องพึ่งพาการฉีดอินซูลินที่ทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดคงที่อีกต่อไป คงจะน่าเสียดายถ้าหากคุณมองข้าม Hevisure Gold ผลิตภัณฑ์คุณภาพอย่างแท้จริง ซึ่งผ่านการรับรองจากอย. GMP FDA และผ่านการทดสอบทางการแพทย์มาแล้ว 2 แก้วต่อวันทำให้ผู้ป่วยมีดัชนีน้ำตาลในเลือดคงที่
ด้วย Hevisure Gold
และไม่ต้องกังวลกับภาวะแทรกซ้อนของโรคเบาหวานอีกต่อไป และมีสุขภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืน